ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้องผลิตอาหารของตัว จะต้องทอผ้าใส่เอง อย่างนั้นมันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้านหรือในอำเภอ จะต้องมีความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ผลิตได้มากกว่าความต้องการก็ขายได้ แต่ขายในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียค่าขนส่งมากนัก อย่างนี้ท่านนักเศรษฐกิจต่างๆบอกว่าล้าสมัย จริงอาจจะล้าสมัย คนอื่นเขาต้องมีการเศรษฐกิจที่ต้องมีการแลกเปลี่ยน เรียกว่าเป็นเศรษฐกิจการค้า ไม่ใช่เศรษฐกิจความพอเพียง เลยรู้สึกว่าไม่หรูหรา แต่เมืองไทยเป็นประเทศที่มีบุญอยู่ว่าผลิตให้พอเพียงได้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมะค่าพิทยาคม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนมะค่าพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดเล็กประจำตำบลมะค่า สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม ที่อยู่ สามสิบเจ็ด หมู่ สาม ถนนมะค่าไส้จ่อ ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนมะค่าพิทยาคม จัดการเรียนรู้มุ่งสู่คุณภาพ สนองความต้องการของชุมชน สถานที่สิ่งแวดล้อมดี สื่อเทคโนโลยีทันสมัย ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ความพอเพียง อัตลักษณ์ มารยาทดีมีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
แนวคิดที่ทางโรงเรียนมะค่าพิทยาคม นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาใช้ในโรงเรียน
ถ้าหนูอยากจะถามผอหน่อยว่าทำไมทางโรงเรียนมะค่าพิทยาคม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียน
ค่ะ อ่า อ่าผอ.พินศรีจันทาเหรกิจนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมะค่าพิทยาคมค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะนับว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยเป็นหลักการเบื้องต้นที่ทุกคนเนี้ยจะต้องรอบรู้นำไปคิดนำไปปฏิบัตินะคะไม่ว่าจะอยู่ในสถานศึกษาหรือว่าอยู่ในครอบครัว เศรษฐกิจพอเพียงไม่ใช่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อย่างเดียว เราจะมองถึงหลักคุณธรรมจริยธรรมด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ในโรงเรียนมะค่าพิทยาคมนะคะ เดี๋ยวจะ อ่าชวนพวกเราไปดูนะคะว่าพวกเราทำอย่างไรกันบ้างนะคะนะคะอ่าเราบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรด้วยนะคะ เรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนี้ คุณครูทุกท่านเนี้ยมีทั้งหมดแปดกลุ่มสาระใช่ไหมคะ เราจะบูรณาการเข้าไปในตารางเรียนด้วยนะคะทุกปีการศึกษานะคะเนี่ยนะคะเราน้อมนำศาสตร์พระราชานะคะสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนไม่ว่านะคะในอดีตจนมาถึงปัจจุบันนะคะเราจะ มอบให้คุณครูนะคะในแต่ละกลุ่มสาระนะคะเข้าไปโดยเฉพาะเกษตรนะคะในที่เกษตรพอเพียงของเราเนี่ยเราจัดอยู่ในหลักสูตรแล้วเพราะว่าเด็กๆทุกคนอยู่ที่นี่จะมองเห็นความสำคัญแล้วก็เลือกเกษตรนะคะเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะคะเราเรามุ่งคาดหวังว่าไม่ให้เขาเก่งอะไรทางวิชาการมากมายขอให้เขาดำรงชีวิตได้นะคะเห็นไหมคะนะคะไม่ว่าการเก็บเกี่ยวใช่ไหมคะเราจะทำทุกปีเลยนะคะ ลองไปดูอีกค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะเอ่ออย่างนี้นะคะการปลูกพืชอย่างนี้ก็เห็นใช่ไหมคะเกิดความสมัครสมานสามัคคีด้วยในหมู่คณะอันนี้ก็คือหลักการเราเราน้อมนำหลักของศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติโดยแท้จริงนะคะดูดูมาดูทางนี้อีกนะคะว่าเขามีอะไรผลผลิตทางการเกษตรนะคะเราก็จะนำออกสู่ตลาดชุมชนไม่ว่าเราสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมคะเขาจะมีตลาดนัดพอเพียงเราก็จะนำสิ่งนี้แหละไปจำหน่ายนะคะนอกนอกจากว่าเขาจะเอาตัวตนลงไปอย่างแท้จริงแล้วจิตใจเขาก็ต้องเข้าไปด้วยนะคะสำหรับหลักการ ของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมะค่าพิทยาคมนำมาใช้อย่างแท้จริงค่ะสวัสดีค่ะ
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนมะค่าพิทยาคม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกหนูอยากจะถามคุณครูว่าอ่าการที่ทางโรงเรียนมะค่าพิทยาคมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเอ่อนำมาเข้าสู่ โรงเรียนเนี่ยส่งผลประโยชน์ยังไงต่อโรงเรียนแล้วก็ส่งผลต่ออนาคตเด็กอย่างไรคะ
ค่ะ จริงๆแล้วทางโรงเรียนนี่มี อ่าตามนโยบายของท่านผู้บริหารนะคะ ให้นำอ่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ทีนี้ ในสำหรับในรายวิชาต่างๆนี่ก็นำหลักปรัชญานี่มาใช้นะคะ เพื่อให้เด็กนี่อ่า นำมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอ่าหลักสามห่วงสองเงื่อนไขเนี่ยนะคะสู่สี่มิตินะคะอ่าเพื่อให้เด็กได้เกิดทักษะทางด้านวิชาการนะคะ แล้วก็ทักษะชีวิต ตลอดจนอ่าเป็นทักษะที่จะนำไปในประกอบอาชีพได้ในอนาคตค่ะ
ค่ะคุณครูคะเอ่อทางโรงเรียนของเรามีการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้เมื่อปีพศอะไรคะ
อ่าจริงๆแล้วโรงเรียนเรานี่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้อ่าเป็น เกือบจะสิบปีแล้วนะคะอ่าซึ่งโรงเรียนนี่ได้รับการประเมิน หลายรอบนะคะ อย่างเช่นอ่าโรงเรียนพอเพียงนะคะของกระทรวงมหาดไทยนะคะ แล้วก็สถานศึกษาพอเพียง อันนี้ของกรมสามัญนะคะ แล้วก็ที่สำคัญล่าสุดนี่ก็คือโรงเรียนเป็นศูนย์การรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะนั้นโรงเรียนเราเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ โดยให้ สถานศึกษาอื่นๆนะคะ มาศึกษาดูงานนะคะ เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งโรงเรียนนี่ ก็ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาใช้นะคะ ในรายวิชาต่างๆ ทุกกลุ่มสาระวิชาค่ะ อันนี้จน
ค่ะ แล้วขั้นตอนกระบวนการในการจัดทำนะคะคุณครู
จะทำทุกกลุ่มสาระรายวิชาเนี่ยก็นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือยึดหลัก สามห่วงสองเงื่อนไขสู่สี่มิติค่ะ อันนี้นำไปปรับใช้ในแต่ละกลุ่มสาระนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะมีให้เด็กถอดบทเรียนเป็นครั้งๆไปเพื่อให้เห็นประโยชน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการกับฐานการเรียนรู้อาหารไทยในโรงเรียนมะค่าพิทยาคม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพิสมัยนามพุทธานะคะ ครูสอนนะคะ กลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะในฐานอาหารการเรียนรู้อาหารไทยนะคะฐานการเรียนรู้อาหารไทยเราจะน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้โดยฝึกทักษะให้เด็กได้เรียนรู้การทำอาหารพื้นบ้านคำว่าอาหารไทยองค์ประกอบส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นพืชผักในครัวเรือนของเรานะคะฉะนั้นเราก็ต้องสอนเด็กของเราให้รู้จักปลูกพืชผักที่จะนำมาเป็นเครื่องปรุงนะคะ ลูกมีอะไรจะถามไหมคะ
อืมหนูอยากถามคุณครูว่าอ่าฐานการเรียนรู้อาหารไทยเนี่ยสามารถนำไปบูรณาการกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไร
อ๋อค่ะ บูรณาการเกริ่นไปแล้วใช่ไหมคะว่าอย่างน้อยอาหารไทยสมมติว่าเราจะทำอาหารสักหนึ่งอย่างอย่างเช่นแกงไก่อ่อมไก่นะคะ ถ้าเราสมมติว่าเราซื้ออาหารทุกอย่างเราซื้อไก่มาหนึ่งตัวสมมติหนึ่งตัวใช่ไหมหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าเราไปซื้อข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือพริก หมดไปมากกว่าหนึ่งร้อยบาทไหมคะ
ใช่
หมดไปมากกว่าหนึ่งร้อยบาทฉะนั้นถ้าเราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เราก็จะสอนให้เด็กของเรารู้จักปลูกผักตรงนี้เราจะเป็นแปลงผักรักโลกของเด็กนักเรียนนะคะแต่หน้าฝนอาจจะรกไปนิดนะคะแล้วก็ปลูกผักยากสักนิดนะคะมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครบ นี่แหละค่ะก็คือการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กินอาหารแต่พอดีกินแต่พออิ่มนำวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในท้องถิ่นในครัวเรือนของเรามาใช้อาหารก็จะสดสะอาดและก็ปลอดภัยและที่สำคัญก็คือประหยัดงบประมาณของเรานะคะ
และอีกอย่างก็สามารถอ่าให้เด็กไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าเด็กจะนำไปประกอบอาชีพเราก็ต้องเริ่มต้นที่การฝึกทักษะการทำอาหารก่อนการทำอาหารต้องรู้จักการคำนวณคำนวณค่าใช้จ่ายมีความรู้มีคุณธรรมสำคัญที่สุดคือการทำอาหารต้องมีคุณธรรมไหมคะลูก
อืม
คุณธรรมทำอาหารจะต้องสะอาด ปลอดภัยต่อผู้บริโภควัตถุดิบที่เรามาทำก็ต้องสะอาดนี่แหละค่ะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นสามารถที่จะนำมาใช้ได้ทุกทุกเคสนะเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วแต่เราต้องมีคุณธรรมอาหารต้องสะอาดปลอดภัยพืชผักจะต้องปลอดสาร เคมี นะคะมีอะไรอีกคะลูก
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ จ้า
โคกหนองนาโมเดล ภายในโรงเรียนมะค่าพิทยาคม
สวัสดีค่ะ คุณครูสุขุมาพรยิ้มอินนะคะ โรงเรียนมะค่าพิทยาคมค่ะ
ค่ะสำหรับ สถานที่ตรงนี้นะคะ พวกหนูก็อยากทราบว่ามีวิธีการดำเนินงานหรือว่ามีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะในสถานที่ตรงนี้
สถานที่ตรงนี้นะคะเป็นสวนมะค่าโคกหนองนาโมเดลค่ะ จุดตรงนี้เป็นจุดที่ทางโรงเรียนได้จัดเป็นจุดสาธิต
ไม่เอา
ของ แปลงสาธิตในเรื่องของโคกหนองนาซึ่งจะประกอบไปด้วย โคกก็คือพื้นที่ที่เป็นพื้นดินที่เราจะปลูกทั้ง ไม้ยืนต้นเพื่อเป็นร่มเงากับไม้ผล ไม้ผลซึ่งไม้ผลอยู่นี่ก็จะมีชมพู่ ประกอบน้ำเต็มละมุดฝรั่งนะคะ ก็ผสมผสานไปแล้วก็กล้วย แล้วก็มีมะละกอด้วย ก็จะมี ไม้ผล แล้วก็มีผัก ผักตอนนี้เป็นเป็นหน้าฝนเรา เราปลูกไม่ได้ลูก เพราะว่าฝนตกมันก็อันนั้นไป แต่มันก็ยังมีคงซากหลงเหลือก็อย่างเช่นกะเพรา แล้วก็ผักแพรวที่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ซึ่งเราจำลองไว้สำหรับเลี้ยงของ ของสัตว์น้ำซึ่งเราก็จะเป็นปลา ถ้าพื้นที่ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นตรงนี้เพื่อที่ว่าให้ลูกๆนักเรียนนำไป บูรณาการแล้วก็ปรับใช้ถ้าพื้นที่ของ ที่บ้านของนักเรียนเขาว่างเขาก็จะสามารถ ดำเนินการแบบนี้ได้ จะมีทั้ง ไม้ผล ไม้ยืนต้นให้ร่มเงา แล้วก็พืชผักสวนครัว แล้วก็มีสัตว์น้ำอาจจะเป็นบ่อกบ บ่อ บ่อปลาดุก อย่างนี้ก็ได้ก็ปรับไปตามสถานที่ของนักเรียนแต่ละคนค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีมะละกอพันเตี้ยน่ารักน่ารักลูกเต็มเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแปลงนาสาธิต ปีนี้เราปลูกเราไม่ได้ทำนาเรากะว่าเราจะปลูกงาเหมือนกันกับสวนด้านหลังนะคะ แล้วก็จะผัดกันไป นอกจากปลูกเป็น นาข้าวแล้ว นางา แล้วเราก็จะปีที่แล้วเราก็ปลูกเป็น อะไรนะ อันนั้นแม้อันดอกแม้ อะไรนะ
ปอเทืองเหรอคะ
เออปอเทือง <laughs> อันนั้นแม้นั่นหลักประมาณนั้น เพื่อที่จะเป็นการดูแลดินนะลูก พาชมลูก
ค่ะ
กระเจียวค่ะ กระเจียวเป็นเอกลักษณ์ของมะค่าจะต้องมีดอกกระเจียว เพราะว่ามันจะได้ทั้งคุมดินด้วย ในคลองไส้ไก่ก็จะมีปลา มีหอย ทีแรก ทีแรกว่าจะปล่อยปลาดุกนะลูก แต่ทีนี้ด้วยคำว่าพื้นที่เราแคบเราขุดลงลึก ทีนี้ปลาดุกมันมีเงี้ยงเนาะ มันจะปักก็เลยเป็นแค่ปลาหมอ ปลาหมอมันก็คงจะไม่ถึงขั้นปลานิลหรอก มันก็จะเป็นปลาหมอแต่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำแล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆจากคุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
แนวคิดของนักเรียนที่มีต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในโรงเรียนมะค่าพิทยาคม ไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะครูอยากจะถามนักเรียนว่าการที่โรงเรียนมะค่าพิทยาคมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนเรานี่อ่านักเรียนคิดว่ามันเกิดประโยชน์อย่างไรกับตัวเราคะ
ค่ะ ก็เช่นที่พวกหนูปลูกผักบุ้งนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ ทำอาหาร เช่น สุกี้ หมูกระทะ แล้วก็ผักบุ้ง และสามารถนำกลับไปทานที่บ้าน แล้วก็สามารถนำไปขายให้คุณครูแล้วก็แม่ค้าโรงอาหารได้ค่ะ
แล้วรายได้นี่เข้าโรงเรียนหรือว่าเข้าตัวเรา เพราะว่าใครใครเป็นคนอ่าซื้อเมล็ดพันธุ์ผักบุ้งคะ
ก็เป็นเงินของห้องค่ะ
ห้องอ๋อห้องแล้วก็เป็นเงินเก็บของห้องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเราจะไปดูแปลงกระชายกันนะคะ ว่านักเรียนทำอย่างไร แล้วก็เราจะไปถามว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เกิดประโยชน์อย่างไรต่อนักเรียนและโรงเรียนนะคะ ไปกันเลยค่ะ
จากการที่พวกเราได้ปลูกกระชายนี่ หลังจากเราเราได้คิดไหมว่าหลังจากที่เราเรียนจบไปนี่เราจะนำสิ่งตรงนี้จากเศรษฐกิจพอเพียงที่เราเรียนมาจะสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพยังไงคะ
ค่ะ กระชายนะคะ สามารถนำเอาไปต่อยอดประกอบอาชีพขายได้ค่ะ แล้วก็ทำน้ำพริกแล้วก็น้ำยาขนมจีนได้ค่ะ
และทำเป็นอาชีพเสริมให้ครอบครัว ถ้าเราปลูกเยอะเราสามารถทำเป็นน้ำพริกขายเป็นอาชีพเสริมให้ครอบครัวได้ค่ะ
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงใช่ไหม
เป็นประโยชน์ต่อเราทั้งนั้นแค่เอาไปประกอบอาหารแค่นี้ก็สามารถเป็นอาชีพก็เป็นอาชีพแม่ค้าได้แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ